เทน้ำกะทิลงไปครับ เสร็จแล้วก็คนเล็กน้อยครับ ให้กะทิเรามันโดนข้าวเหนียวทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาให้สนิทครับ นุ่มมากครับ ละมุนมาก ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วงจัดเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ สำหรับส่วนผสมของข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วงก็จะมีข้าวเหนียวครับ แนะนำเพื่อนๆให้ใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่นิยมใช้ทำข้าวเหนียวมูนนะครับ ทำออกมาแล้วเม็ดจะเรียงสวย ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเราได้มาแล้วเราซื้อมาจากตลาดครับ เราต้องมาล้างน้ำก่อนจะแช่นะครับ ต้องล้างให้น้ำใสก่อนครับ นะครับ วิธีล้างก็ ถูเบาๆครับ เนี้ยซาวน้ำแล้วก็ถูเบาๆแบบนี้ครับ สูตรนี้เราจะไม่ใช้สารส้มนะครับ ล้างแบบนี้ครับ ล้างหลายๆน้ำจนน้ำใสครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ล้างเอายางข้าวเอารำข้าวที่มันอยู่กับเม็ดข้าวเนี่ยครับ ที่น้ำขุ่นๆเนี่ย เม็ดข้าวก็จะได้ใสๆเวลาเราไปมูนนี่ ที่สำคัญคือยางข้าวนะครับ มันจะไม่เกาะกันมันไม่ติดกันนะครับ เม็ดข้าวมันจะเรียงสวย เพราะว่ายางข้าวมันออกไปนะครับ ย้ำนะครับ ต้องล้างให้น้ำใสนะครับ หลายๆน้ำครับ ครับ ล้างมาสี่น้ำแล้วนะครับ พอน้ำเริ่มใสเราก็แช่ข้าวไว้ได้ครับ แช่น้ำธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ต้องแช่น้ำอุ่น ไม่ต้องแช่น้ำร้อน แช่น้ำธรรมดาก็พอ เวลาเราจะทำเมนูนี้เราก็เตรียมตัวหน่อยนะครับ เราก็แช่ข้าวทิ้งไว้ก่อนครับ ตื่นเช้ามาก็แช่ก่อนเลยครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่านะครับ แช่อย่างน้อยห้าชั่วโมงครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่ก็ประมาณสามชั่วโมงครับ ตอนซื้อข้าวมาจากตลาดก็ถามแม่ค้าสักหน่อยนะครับ ข้าวใหม่ข้าวเก่า ตอนนี้ผมแช่ข้าวเหนียวมาได้ห้าชั่วโมงครับ ของผมนี่เป็นข้าวเหนียวเก่าครับ นี่ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะครับ เราล้างอีกสักรอบสองรอบนะครับ แต่ว่าเบาๆมือหน่อยครับ เพราะว่าข้าวเหนียวมันเริ่มนิ่มแล้วครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมนึ่งได้เลยครับ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดครับ มีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปจะได้หอมๆนะครับ ข้าวเหนียวขึ้นวาง ปิดฝาครับ จับเวลา ยี่สิบ นาทีครับ ครบ ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันครับ ครับ เราก็ต้องกลับด้านข้าวเหนียวนะครับ ปิดฝาครับ นึ่งต่ออีก สิบ นาทีครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆ นอกจากข้าวเหนียวนะครับ ก็มีหัวกะทิครับ วันนี้ผมใช้เป็นหัวกะทิคั้นสด เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ น้ำตาลทรายขาว แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เกลือป่น แป้งข้าวเจ้านิดหนึ่งครับ ใบเตยถ้ามีนะครับ ถั่วทองครับ ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะม่วงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ก่อนที่เราจะทำข้าวเหนียวมูนเลยนะครับ ต้องหามะม่วงที่หวานๆให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเคยเจอหลายครั้งครับจากประสบการณ์ ทำข้าวเหนียวมูนอย่างดีเรียบร้อยอย่างอร่อยครับ เจอมะม่วงเปรี้ยวกับมะม่วงไม่หวานครับ ซื้อมะม่วงมาชิมมะม่วง เจอมะม่วงหวานก่อนแล้วค่อยทำข้าวเหนียวมูนครับ พอเรากลับด้านข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมน้ำที่จะใช้มูนข้าวเหนียวกันเลยครับ นำกะทิใส่กระทะเลยครับ ยังไม่ต้องขึ้นเตานะครับ น้ำตาลทราย แนะนำเป็นน้ำตาลทรายขาวครับ เพราะว่าสีมันจะใสนะครับ เกลือป่นครับ คนครับ ให้น้ำตาลละลาย ขั้นตอนนี้นี่สำคัญมากนะครับ เราต้องคนแบบจนน้ำกะทิเราใสนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เกือบเกือบสิบนาที เวลาเราไปมูนข้าวเหนียวเนี่ย เม็ดข้าวเราจะใสหรือไม่ใสนี่ ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้เลยครับ เป็นสำคัญนะครับ เราล้างข้าวเหนียวขนาดไหน เราจะใช้สารส้มล้างขนาดไหนนะครับ ถ้าเราเอากะทิขุ่นๆไปมูนนะครับ รับรองว่าเม็ดไม่ใสแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้สำคัญ ยังไม่ต้องตั้งแก๊สครับ คนรอไปอย่างนี้ครับ รอข้าวเหนียวเราสุก คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับ เวลาเราไปขึ้นเตาเนี่ย เราก็จะตั้งพอร้อนนะครับ กะทิร้อน ข้าวเหนียวร้อน ถึงจะมูนได้นะครับ ข้าวเหนียวเย็นก็ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นพอเรากลับด้านข้าวเหนียวเนี่ยเราเริ่มคนได้เลย ถ้าใครทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปเป๊ะๆเนี่ยครับ ผมรับรองเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทำกี่ครั้งก็ได้เหมือนเดิมครับ มีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปนะครับ ถ้าเราใช้เป็นกะทิคั้นสดเนี่ยมันจะมีความหอมกว่ากะทิกล่องนะครับ แต่ถ้าไม่มีหรือเพื่อนๆไม่สะดวกหาซื้อยาก คือหาซื้อมันหาซื้อได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ไปตลาดสดนะครับ แต่ใช้เป็นกะทิกล่องได้ครับ แต่ว่าความหอมก็จะน้อยกว่า ตอนนี้ผมคนมาได้สิบนาทีแล้วนะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากกะทิขาวๆนะครับ เนี่ยครับ จากกะทิขาวๆ ผสมน้ำตาลแล้วเราคนก็เป็นสีนวลแบบนี้นะครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวผมนี่คือครบครึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวกันแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ ข้าวเหนียว ตอนนี้สุกดีแล้วนะครับ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ปิดปิดฝาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องเทออกจากหวดนะครับ พักข้าวเหนียวไว้แล้วเราก็เอากะทิขึ้นตั้งเตานะครับ เปิดไฟอ่อนๆครับ ไฟไม่ต้องแรง เราก็คนไปอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆ ส่วนนี้ก็ประมาณสักห้านาทีนะครับ หรือว่าจนกว่ากะทิเริ่มเดือดนะครับ ได้กลิ่นใบเตยโชยมาเลยครับ นะครับ พอเราคนมาเรื่อยๆประมาณห้านาทีนะครับ พอเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยครับ ปิดแก๊สเลย ไม่ต้องรอให้เดือดพล่านนะครับ คนต่ออีกเล็กน้อย พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมมูนข้าวเหนียวกันครับ นำข้าวเหนียวใส่ภาชนะที่เราจะใช้มูนนะครับ ถ้าเป็นเขี้ยวงูก็เม็ดจะสวยนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเราก็จะตามด้วยกะทิของเราครับ เทน้ำกะทิลงไปครับ เสร็จแล้วก็คนเล็กน้อยครับ ให้กะทิเรามันโดนข้าวเหนียวทั่วถึงนะครับ เบาๆมือนะครับ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยๆให้หน้ามันเสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาให้สนิทครับ ใช้วิธีแลบก็ได้นะครับ จับเวลาสิบนาทีนะครับ ช่วงที่เรามูนข้าวเหนียวอยู่เราก็จะมาทำน้ำราดกันครับ กระทะใบเดิมครับ ใส่กะทิที่เหลือลงไป กะทิเนี่ยผมใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ข้าวเหนียวครึ่งกิโล กะทิครึ่งกิโลครับ ใช้มูนข้าวเหนียวสามร้อยห้าสิบมาทำน้ำราดร้อยห้าสิบครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ เกลือป่น แป้งข้าวเจ้านิดนึงครับ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันครับ คนให้มันละลายก่อนนะครับ พอละลายดีแล้วเราก็ติดแก๊สนะครับ เปิดไฟอ่อนๆครับ เคี่ยว ให้มันข้นหนืดได้ตามที่เราต้องการเลยครับ นะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ พอเดือด ก็ใช้ได้เลยครับ พอเรายกขึ้นเป็นเส้นแบบนี้ก็ใช้ได้ครับนะครับ เรามูนข้าวเหนียวมาได้สิบนาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอครบสิบนาทีนี่เขาให้เราคนกลับด้านหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นความเงาไหมครับ เบาๆมือหน่อยครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังดูแฉะๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องมูนต่อครับ แค่กลับด้านมันประมาณนี้ครับ กะทินี่เข้มข้นมากครับ พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาต่อครับ อีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ มูนข้าวเหนียวต่อมาได้ ยี่สิบ นาที มาดูกันครับ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นมือแล้วครับ เบาๆมือนะครับ เนี่ยนุ่มมากครับ ละมุนมาก อยากให้เห็นความมันเงาเลยครับ เม็ดข้าวนะครับ ได้ข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูครับ ยั่วยวนมากครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวน่าทานมากครับ เพียงเม็ดสวยงาม ข้าวเหนียวนุ่มละมุนมากครับ ครบรสเลยครับ เข้ากับน้ำราด ได้มะม่วงหวานๆครับ ผ่านแน่นอน สูตรนี้นะครับ ทำกี่ครั้งก็ได้แบบนี้ครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ